สวัสดีครับผมมาพบกับ คลาสต้อมคนเดิมบางนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตลูกไก่ที่เลี้ยงไว้นะครับผม ก็สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับผมก็ให้กลับไปดูก่อนนะครับผมช่องคลิปแรกๆนะครับผมว่า เป็นยังไงยังไงนะครับผมอาจจะดูคลิปนี้ไม่เข้าใจนะครับผมประมาณนี้ ก็จะไปอัปเดตลูกไก่ ที่ ฟักวันแรกนะครับผมชุดแรกของ ปลายปีที่แล้วนะครับผม 2023 อันนี้ 2024 แล้วนะครับผม ประมาณนี้จะให้ดูตั้งแต่ชุดแรก แล้วก็ชุด 9 ตัวนะครับผม แล้วก็ประมาณนี้แล้วจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับผมไปดูกัน ก็อันนี้เป็นชุด 9 ตัวนะครับผม อายุก็ประมาณ เดือนกว่าๆแล้วครับผมไม่ถึง2 เดือนนะ ก็จะเกือบจะถึง2 เดือนแล้วมั้งไม่ถึงแล้วครับผม อันนี้ ฟักวันแรกวันที่30 ธันวานะครับผม อันนี้เพิ่ง25คลิปที่แล้วนะครับผมอาจผิดบ้างถูกบ้างครับผมก็ดูคลิปนี้เป็นหลักเลยนะครับผม มาแก้ข่าวคลิปนี้เลยนะ ก็อาจจะมั่วๆนะครับผม วันนี้วันที่25 กุมภา นับเอาแล้วครับผม ประมาณ เกือบ2 เดือนแล้วนะครับผมอีก ไม่กี่วันนะ ประมาณนี้ก็ราวๆ2 เดือน พูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยนะครับผม หลักวันแรกวันที่30 ธันวา อันนี้ แม่เหลี่ยมนะครับผมแม่สี่เหลี่ยมชื่อเขา <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยไก่ใครวะโอ้ อุ้ยเราออกแล้วครับผมห่างจากที่ทำไว้ แล้วก็ชุดนี้นะครับผม นี่เป็น13 พฤศจิกายนนะครับผม ประมาณนี้5 ตัวยังอยู่ยังเหลือ5 ตัวเหมือนเดิมนะครับผม5 ตัว5 ตัว ไก่นะครับผมเก่งไม่เก่งมันอยู่ที่พ่อแม่มันนะครับผมที่อยู่ไม่เกี่ยวนะครับผม แล้วก็อยู่กับคนเลี้ยง ก็ดูเอานะครับผมประมาณนี้ แต่ระยะของสุ่มนี่มันไม่ได้นะที่ทำได้ก็คือว่า ไก่ชุดนี้เป็นลูกเพาะนะครับผม ถ้าไม่ใช่ลูกเพาะต้องไว้ห่างๆระยะสุ่มต้องประมาณเนี้ย ไม่งั้น ต้องดูคอยดูด้วยนะครับผมบางทีมันจะดันซุ่ม ต้องหาอะไรมาทับหัวซุ่มไว้ให้มันหนัก นี่ ชุดนี้13 พฤศจิกายน นับไปเลยนะครับผม ทำปีก ทำห่างเต็มระบบห่างก็เริ่มออกตัวนู้นคือตัวที่ใหญ่สุดนะครับผม เพราะว่าลอดช่องออก ช่องนู้นไม่ได้นะครับผมช่องที่มันชอบแอบออก <laughs> อ้วนกว่าเขา แต่หัวคอกออกมาตัวแรกตัวนี้ โครงสร้างใหญ่แต่ว่าจูเนียร์นี่นะครับผมปากไว โครง น่าจะเป็นไก่ลอยกลางนะประมาณเนี้ย ก็ไม่ได้คุมฝูงนะครับผมตัวคุมฝูงมีอยู่2ตัวนี้ ตัวนี้เริ่ม เล็กไปเลยนะครับผม แต่ก็ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าไก่อายุประมาณนี้เคยเลี้ยงมา เคยซื้อต่อเข้ามานะครับผม หัวคอกใหญ่ๆประมาณเนี้ย ตอนช่วงอายุประมาณ5 เดือนขึ้นไปนะครับผม ช่วงนั้นมัน ต้องไปดูอีกทีนึง บางทีว่าดูประมาณเนี้ยมันเหมือนจะเป็นรอยเล็ก กลับกลายมาเป็น หัวคอกไปเลยนะครับผมก็คือเจ้า ตัวนู้นนะครับผมแต่ว่า กลืดไปแล้วนะครับผม แต่ตัวนี้โอ้โหโอ้โหตีมือเลย จะให้ดูเรื่องน้ำหนักนะ จะให้ดูตัวใหญ่สุด ตัวนี้เป็นตัวคุมฝูงอยู่เจ้าดัง ต้องไปดูอีก ตอนช่วงอายุเวลา5 เดือนขึ้นไปนะผมตัวไหนมันจะเป็นรอยใหญ่บางทีตัวเนี้ย ก็กลับกลายเป็นไก่รอยเล็กได้นะครับผม เคยแล้วนะครับผม ไป ทำปีกทำอะไรในระบบไก่ก็ สมบูรณ์ออกอก โครงสร้าง ที่จะใหญ่นะครับผมสมบูรณ์ดีมาก โอ้ยดื้อนิดหนึ่งดื้อนิดหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวนะครับไว้ตรงกลางแท้ เท่าเก่าหรือเปล่าเดี๋ยว ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้น่า น้ำหนักน่าจะถึงครึ่งกิโลแล้วนะครับผมใหญ่สุดตัวใหญ่สุดแต่ละตัวน้ำหนักไม่เท่ากัน ก็ดูในกิโลเมื่อจะเท่าเก่านะ ว่ากิโลอันนี้แข็ง ถ้าไปชั่งกิโลเล็ก กิโลอันนี้แข็งกว่าประมาณ เกือบ2 ขีดนะครับผม ไม่ถึง2 ขีดแท้ขีดกว่า ถ้าเราๆนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ครึ่งกิโลนะ นี่ แต่ว่าน้ำหนักในนู้นไม่เท่ากันนะครับผม เอาหัวข้อไปเกณฑ์นะครับผม ตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายน จนมาถึง วันที่ 25 กุมภานะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ครึ่งกิโล ก็เป็นการเลี้ยงแบบคาสต้อมคนเดิมบางนะครับผมการเลี้ยงไก่แบบมือใหม่ ใช้ข้าวปลายปลายข้าวข้าวเปลือก แล้วก็อาหาร CF นะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับผม อายุ ก็นับเอานะตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายนวันนี้ 25 ก็ฝึกให้กินข้าวเปลือกแล้ว แต่ก็ยังใช้ปลายข้าว โอ้ยให้กินอยู่โอ้โหเขาเอาเรื่องนะครับนี่ โอ้โห โอ้ยกัดตัว หมาหรือไก่เนี่ยไก่หรือหมา <laughs> ก็เด็กน้อยเลี้ยงไม่ได้นะครับผม เป็นไก่ที่ค่อนข้างที่จะดุ ดูนะครับโอ้โอ้ โอ้ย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  ดู ก็ถ้าจะเลี้ยงนี่ต้องให้ บรรลุนิติภาวะนะครับผมอย่าจะเกิดอะไรขึ้น คนที่ ขายต่อไปให้นี่จะลำบากนะครับผม ประมาณนี้เป็น ลูก เพราะ พ่อเป็นก๋อยพนัส แม่เป็นก๋อย พัฒนา ไม่ใช่ พนัส 100% ประมาณนี้นะ นี่ ก็พอเขา ดุ มาไม่ไหมนี่แทงผมเลยครับผม ผ่านเซ็นเซอร์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็นะประมาณนี้นะเห็นไหม เด็กนี่หมดสิทธิ์ที่จะเลี้ยงนะครับผม เดินใกล้สุ่มใกล้อะไรเนี่ยจิก ให้ข้าวให้อะไรจะให้โมโหหิวนะครับผมโจกไปนี่เรียบร้อยเลยนะถ้าโมโหหิว ต้องค่อยๆศึกษาไป การเลี้ยงแต่จะมาเซอร์ไพรส์นะครับผมเมื่อกี้นะ นู่น แม่เข่านี่แม่เข่าฟักแล้ว ก็ขึ้นฟักเป็นวัน ที่2นะครับผมแต่ว่าจะฟักแบบที่ไม่ลงรังหรือเปล่า เมื่อวานฟักขึ้นฟักเป็นวันแรก แต่ว่าลงรังนะครับผม อันนี้ก็8 9 9 ใบนะครับผมไข่เข้า เลขสวย นี่9ใบนะครับผม แต่ว่า เอา ไข่ แม่เขี้ยวกุดนะครับผม โน่น เป็นแม่งอนใหญ่ คือไก่น่าจะเป็นไก่ผมว่าเรียกผมว่าน่าเป็นไก่ทอมนะครับผม ก็ไข่เป็นครั้งที่3แล้วนะ คือว่าไม่ใช่ไข่ทิ้งหรอกมั้งมัน ขึ้นฝักหลังไม่เป็นนะครับผมชอบไข่ทิ้งกับพื้น แม่ไก่งอนใหญ่เนี่ย ใครเคยมีบ้างนะครับผมคนแถวบ้านเห็นกระซิบบอกว่าไม่ค่อยขึ้นไข่ จริงซะด้วยให้เขาพูด คือประสบการณ์นี้ผมยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง ก็ถ้าใช้ชุด ผสมแล้วก็ผมเป็นล็อกเป็นล็อกน่าจะ ต้องเอายางรถ มาวางไว้ข้างล่างอันนั้นน่าจะได้นะครับผม แต่ผมไม่มีนะครับผมเลี้ยงอย่างนี้เลยผสมในส้ม ทำตามเลียนแบบคนทางภาคใต้แต่ไม่ระบุนะครับผม เขาก็เอาตัวเมียมาใส่แบบนี้นะครับผม แล้วก็เรื่องอาหารเขาก็จะผสมไปเลย ข้าวเปลือก ปลายข้าว หรือว่าจะเป็นกากมะพร้าว แล้วก็อาหาร CF ผสมไปเลยนะครับผมแล้วเขาก็ใส่ อันนั้นสูตรของเขานะครับผม ของผมนี่ก็ผมจะเกิดจากการลองผิดลองถูกก็มั่วๆเอานะแต่ห้าม ให้อาหารเบอร์ใหญ่แล้วให้ทุกวันแล้วก็ให้อย่างเดียวอย่างนั้นไม่ได้นะครับผม ไม่งั้นจะทำให้ไก่ ขาอ่อนแล้วก็ กระดูกบางนะครับผม โอ้อันนี้ลูกฟาร์มนะครับผมปัจจุบัน เจ้าของยังไม่มา คนที่เคยเลี้ยงไก่ก้อยพัฒนาแบบนี้นะครับผม เขาแอบกระซิบบอกเหมือนกันบอก ชนควบอย่าเพิ่งเล่น ถ้าเล่นลูกอายุประมาณนี้นะ เล่นก็คือ ประมาณอย่างนี้นะครับผม งูงี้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  <laughs> คือการเล่นไก่ <laughs> ต้องเล่นลูกอายุนะครับผม2 ปีขึ้นไป เขาบอกมา โอ้โห13 พฤศจิกา ฟักนะครับผม วันที่25 กุมภาพันธ์ขึ้นไข่ขึ้นฟักอีกแล้วนะครับผม ประมาณนี้ นี่ หน้าตา คล้ายๆแม่ไก่ที่ดี อันดับหนึ่งของประเทศไทยเมื่อสมัยปีพ.ศ.ไหนก็ไม่รู้นะครับผม เห็น เสี่ยคนหนึ่งเขาออกมา เล่าประสบการณ์กัน เข้าวงการไก่ชนนะ ก็ส่วน แม่ สี่เหลี่ยมหรือว่าแม่ลูกไก่9ตัวนี้นะครับผมดูนะครับผมความคึก โอ้โห ก็อากาศร้อนๆนะครับผมคอยพรมน้ำนะ อย่าให้ไก่เครียดนะครับผมเดี๋ยวไก่ จะ สู้กันนะครับผม ก็ถ้าเลี้ยงไม่เป็นก็จะหัวเปิด อย่าให้มันโมโหหิวด้วยนะครับผมโมโหหิวก็จะ โอ้โห จะสู้กัน ดู เฮ้ย ดูนี่มัน พีทบูหรือไก่ชนเนี่ย โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเพียงแค่นี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscriber ออกเสียงถูกไหมเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ทำอะไรอยู่เนาะ